วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพาไปเปลี่ยนน้ำหอยนะครับหลังจากเข้าได้เฮ็ดบ่อใหม่นะครับแล้วก็ปล่อยหอยลงได้ประมาณจักสองมือนะครับ แล้วเราจะ ลองเปลี่ยนน้ำเบิ่งนะครับการเปลี่ยนน้ำหอยเป็นแบบใดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันครับผม ก่อนจะไปเบิ่งนะครับผมก็อย่าลืมฝาก กดติดตามนะครับผมกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนหลายๆครับผมเดี๋ยวเราก็ไปชมกันครับผม ครับผมแล้วเราก็จะมาเบิ่ง วิธีการ เปลี่ยนน้ำหอยนะครับผม สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่นะครับผมสีทองพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าการเปลี่ยนน้ำ เป็นแบบใดนะครับผม ปล่อยออกแบบง่ายๆนะครับผม เพราะว่าท่อบอนี่มันเป็นท่อสองนิ้วนะครับ จะ จวดแน่สักหน่อยนะครับผม บ่อนี่ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ สำหรับบ่อลูกหอยครับ ปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาใส่ใหม่นะครับผม สำหรับบ่อนี้นะครับผมจะเป็นบ่อลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เปลี่ยน น้ำนะครับผม วิธีการเปลี่ยนน้ำของผมครับ ผมลูกหอยเขาก็ ลูกหอยเขาจะบ่ได้ออกนะครับผมผมจะเอาตะกร้า ขนมจีนนะครับกับหินทับไว้นะครับผม ถือว่าออกไหลดีนะครับ สะดวกนะครับผมท่อสองนิ้วนะครับ การเปลี่ยนน้ำลูกหอยนะครับผม ครับลูกหอยก็ไต่ลงมา เขาก็จะเกาะอยู่ตะกร้าพอดีนะครับ ถือว่าไหลสะดวกดีนะครับผมท่อสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำไว้สักพักแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยเอ่อจะปล่อยน้ำลงมาไหมนะครับ จะเปลี่ยนน้ำไหมนะครับผม แป๊บเดียวครับหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับผม ได้น้ำใหม่พากันจวดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะพากันวิ่งเร็วนะครับ ได้น้ำใหม่ ท่านใดสนใจก็ลองเลี้ยงเบิ่งได้นะครับผม หรือท่านใดเลี้ยงอยู่แล้วนะครับผม อยากแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงเป็นแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม โอ้หอยเชอรี่สีทองช่วงนี้ก็ราคาสูงพอสมควรครับผม สร้างรายได้ให้เกษตรกรได้นะครับผมในช่วงนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ เลี้ยงลองเบิ่งได้นะครับผม สุดท้ายก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับเพื่อนที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ